นี่ถ้าไม่ทำไอ้เสาล่อฟ้านี่กูก็ตายหาไปหลายรอบแล้ว
What? What the fuck?
มีแล้ว
เราล่อฟ้าไหนวะ
ตรงกลางบ้านเนี่ยไอ้เหี้ย
เสา
ไม่ใช่แต่มันนี่เสากระโดงเรือ
เสากระโดง
มันเสากระโดงเรือไม่ล่อฟ้า
เอ้ยแต่มันก็ล่อฟ้าได้นะเว้ย
เหรอวะ
เอาไม่ถ้าไม่งั้นเมื่อกี้มึงโดนฟ้าผ่าตายห่ากันไม่รู้กี่รอบแล้ว
มันผ่าลงหัวกูเมื่อกี้ <laughs> มึงไม่เห็นกูคิวเหรอไอ้เหี้ย
ไม่เห็นอะ
เก็บของก่อน สวัสดีเพื่อนไม้นายเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะ โอ้มีนาย นายมีเบ็ดตักปลาด้วยอ่ะกูขอได้อันหนึ่ง
โอ้ยมีอึด
คน
ต้องเจอหอกต้องเจอหอกกูไอ้เหี้ย
เนื้อต้องเยอะมากเนี่ย ฮะดอกปูปิ้น ต้องการห้าปลาไอ้ยเจียวปลามาส่งดิ
อืม
ไอ้เหี้ยต้องการ quest ห้าปลา
ได้ ปลาเราพอวันละห้าตัว
เผื่อก่อนดู
เดี๋ยวกูตกเพิ่มก่อน
ปลาที่ยังไม่คุกเลย
อ่าได้งั้น ตกเพิ่มก่อนไม่พอไม่พอ ไม่ก็มึงก็เอาทูน่าไปไปลองยัดหน้าแม่งดูแต่เมื่อกี้กูลองดูแล้วไม่ได้
กูเลี้ยวกลับเลย
อ่ะได้ละครบละ
เมื่อกี้ไอ้ชิดไอ้ชิดไอ้นี่มาเกิดนะมันล่วงนะ
ได้กล่องวะเนี่ย เปิดเร็วเปิดเร็ว
ไอ้กล่องฟ้า เปิดเลย
Yeah, boy.
เหี้ยนี่
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
กูก็กำลังคิดอยู่ว่ากวนตีนที่อะไรหรือเปล่าไอ้
กู
เฮ้ย
<laughs> กูได้บูปินว่ะกูได้บูปินว่ะ
ไอ้เหี้ย ก็คือเมื่อกี้กูกลัวจะได้อยู่แล้วไอ้เหี้ยเซล
โอ้ไอ้
เฮ้ยได้สุดโหดว่ะ
เอ้ยสุดโหดมาสุดโหดมาสุดโหดมา
เฮ้ย อะไรอะไอ้เหี้ยสุดโหดมาจริงเหรอ
โอ้โหโรเฟสุดโหดจริงอันนี้อันนี้สุดโหดจริง ไอ้เจมส์ได้ละไอซอสเหรอ
เออเฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
เผื่อถือ วิ่งดีกว่า
แม่มึงรู้มึงรู้ยันชื่อได้ยังไงวะโคตรเจ๋งเลยอะ
เออกูได้ไอสเปียร์
เชี่ยมึงดูกูที่ได้เว้ย
อะไร
<laughs>
โอ้เหี้ยแซ่บ อ่ะ เรามีอาวุธสุดโหดละเดินทางได้
ใครหิวมากๆเลยลองไปกินดูดิแบบเหลือปิ่มๆอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยฮะ
ขายอะไรบ้างวะ คอสโบฟินล็อกเมดคิด
โอ้ยเหี้ยโดนยิงเลย
นี่อะไร
เหล็ก เนี่ยขายได้ไม่ไม่ได้ขาย ย่อยได้
ไม่เป็นตัวบักใต้เรือนั่นน่ะ
ใช่กูลงมากูลงมาฆ่ามันละ
แต่ตัวหนึ่งที่มันอยู่ข้างในอะฆ่าไง
ไม่ เออว่ะ
เราต้องเราต้องฆ่ามันก่อนที่เราเข้าไปข้างในอะ ยิงปืนอัดเข้าไปไม่ได้เลย ใช้หอกแทงเข้าไปได้ปะวะ ไม่ได้ บักอะไรมึงเนี่ย
รอดได้ไหมวะ
ไม่เกิดข้างในอ่ะไม่น่าได้
ไม่ได้ด้วย เฮ้ย
ไอ้ยโดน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 
เฮ้ย
เฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ
<laughs> ตายตายตายโดนกูโดนกู
ปุ่ง
ไอ้สัตว์ไอ้บัก อืมตายเหี้ย
เชี่ย
ตายเรียบร้อย
หาเหลี่ยมจนได้อ่ะไอ้เหี้ยชอบอ่ะ
อ่าเต็มเลยเหรอ
อืมเกือบเกือบหรือใครนิดนึง
อ่า เนื้อสองเมลอนหนึ่งเออก็ได้เยอะกว่าเดิมจริง
<laughs> โอ้โหได้เขียว
ไอ้สัตว์ ดึงสมองเลย เอ้ยโดมเวลสามท่านน่ะ ไปเคลียร์ยี่นี่กัน
แล้วเลเซอร์กูแรงปะวะจะว่าไปกูอยากรู้จัง
เลเซอร์ไหน
ไอ้เลเซอร์กูมึงอย่าเพิ่งยิงไอ้เหี้ยนี่นะ มึงลากมันมาดิโดนเลเซอร์ ตายเพราะเหี้ยอะไร
มาโดดข้ามไปเหี้ย
แล้วมึงดูเปอร์เซ็นต์หรือเปอร์เซ็นต์แบตมึง
โอ้ไม่พังเลย
เรียบร้อยแบต เอาแบตพังไอ้
โอ้สุดโหด <laughs> แม่งสุดโหดสัตว์กูออกเลยเหี้ยโคตรควายหมาเลย
<laughs> ใช้ทีมึงต้องใช้
บอสมอ
ใช้โซล่าห้าเครื่องไอ้เหี้ย
นี่ไงมาแล้ว เอ็น พี ซี เลือดบวกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไปหลังก็แล้วไป
เฮ้ยหิวอ่ะ แดกกันเดี๋ยว
มันต่างจากเดิมตรงไหนวะสุดท้ายก็เดินปืนลูกซองยิงอยู่ดีตายหายกันอยู่ดี
ไม่รู้แม่ง ไปบวกแล้วบวกห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ลูกซองมึงแรงกว่าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นแหละ
ใช่เหรอมันเป็นชาร์จด้วยเหรอวะ
ไม่รู้อะคีโม
เก็บสีฟ้ากับสีอะไรสีสีหนึ่งไปแล้วเดี๋ยวเป็นสีแดงยังไม่เก็บเลย เก็บแดงก่อนดีกว่า
สีแดงสีแดงกูมาแล้วกูมาแล้ว
ม่วงบอก
ม่วงมึง
อ่าม่วง
ครบแล้วทั้งนั้น
สรุปแล้วมัน ทำไมมันต้องมีคือไงเพิ่มความยากเฉยๆหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่รู้
อ้าวตาย
อ้าว
โดนยิงแบบปึ๊บแบบไม่รู้ตัวเลยแบบอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้
เนี่ยยากขึ้นเนี่ยยากขึ้น
เชื่อว่ามันยิงเจ็บมากเลยนะแต่แค่กูไม่ได้สนใจ
เราอยู่ไหนนะ
มีแบนเดดป่ะมีเมคิปป่ะ
มี มีมี
ตรงกลางไอ้กูอยู่ตรงไอ้เนี้ยไอ้เรือ
มีขี้ตรงกลางศพมึงอะเต็มเลย
ต่อปะ
อืม
เชี่ยกลับมาแล้ว เกาะกูหายด้วยเย็ดโคกอีดอกทอง
กอดแตก <laughs>
ของกูหายหมดเลยเนี่ย
แล้วหายเหรอของกูไม่หายนะ
ไม่เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ไอ้ถ้าเป็นไอ้ไอ้อ๋อไม่ไม่ไอ้เกาะกูหายอ่ะเกาะกูแตกอ่ะเอ๊ะเกมนี้มีเกาะแตกด้วยเหรอ โอเคเรียบร้อย เนี่ยเกาะกูแตก
มากูเปิดแล้วนะ
อืม
โอ้คิดว่าขาโซกซื้อเลย
ตรงที่นั่นจะต้องมีบอท
รอบสุดท้าย ไปวันที่สามวันสุดแค่เนี้ย
ก็มีแบตเหมือนเดิม
จะได้ของใหม่
เหมือนเดิม
อัปเดตเซอร์งู
ตรงนี้
เฮ้ย
ปืนงู
เออก่อไฮเทคโนโลยี ก่อไอรอนแมน
เอ้ยกูก็ไอรอนแมนเหมือนกันว่ะ
เชี่ย ไงของใหม่ๆก่อไอรอนแมน
เดินชนเลยกูไม่กลัวกูอึดมากไอ้เหี้ย
เฮ้ยอึดจริงอ่ะ
กูอะไรอะ แม่งโคตรอึดเลยว่ะ
โอ้ไม่นะพวกมันก็ลดลดมันมันลดเท่ากันหรือเปล่าวะ
กระปิดเดียวไม่ถึงข้อหนึ่งเลยซ้ำเลย
อืม
อย่างเงี้ยเอาให้ฉลามกัดกัดกูดิ แม่งเจ็บชิบหาย
มึงโดนลุมห้าตัวก็เจ็บดิเหี้ย
<laughs> โอ้แม่งเอากูครึ่งหลอดเลยก่อให้เทค
ระวังเกาะแตกนะ
ไหนดูดิกูอยากทดสอบอะ
ไม่มีหรอกก่อแตกแต่แค่ตายก่อหายแค่นั้นแหละ
ไหนดิ
ตัวเดียวก็เจ็บไปแล้ว
มึงลองมาโดนมันกัดเดี๋ยวเจ
เออ
อ่าได้วันเราเต็มก่อนอ่ะ
แล้วทำไมบนอย่างนั้นวะเนี่ย ดีอยากเริ่ม
โอ้โดนกัดอ่ะ
ดีไอ้เหี้ย
อ่าอันนี้อันนี้โดนปลาหมึกกัดอ่ะใครได้ลองไปโดนปลาหมึกกัดอ่ะ
คนละตัว
อ่ะเดี๋ยวกูไปเอง เดี๋ยว
สกิป
คิดว่าไงอ่ะ
ของดี
ของดีแต่เราเอ็นเกมแล้วเราทำเหี้ยอะไรต่อ
ไม่รู้แล้ว
มันไม่มีอะไรแล้วมันก็ล่องเรือไปเรื่อยๆอะ
เออ
นอกจากมันจะเก็บแบตครบห้าร้อยวันอ่ะไม่รู้เก็บไปทำเหี้ยอะไร
เออ
ก็นั่นเองเก็บไปทำไม
เออมาออกดีกว่าวะ
เอ้ยถ้าเราตายเราเราตายตายดีกว่าตายกันหมดเลยว่ะ
เอ้ยก่อนอื่นเลย ไอ้กูอยากรู้ว่าไอ้เหี้ยถ้าเกิดเรามานั่งกันสามคนเนี่ย กูได้ป่าวะ
ถ่ายถ่ายรูปไว้เหี้ย
ไม่หรอกไอ้เหี้ยกูอยากรู้มุมมันได้ไหมแค่นั้นแหละ
จับเขาคุย
เฮ้ย
รายการ
เอา
ถ้ามันนั่งไม่ได้วะ
<laughs> มึงไม่ใช่ซีเรียสอย่างนั้นเหรอ
<laughs> เอากูก็ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันบ้าป่ะมึงลองทำลายแล้ววางใหม่เลย
เออ เอพี่เจแม่งนั่งใช้ตั้งแต่แรกแม่งสนิมขึ้นแล้วบ้างเนี่ยไอ้สัส
เออได้ละ
เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่
เออ